แล้วก็อันนี้นะครับเป็น ยังไม่โตนะครับ ยังยังไม่เอ้ยออกลูก แต่ว่าเขาออกดอกแล้วนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นฝรั่งพันธุ์ไส้แดงนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ทันเห็นลูกเขานะครับ อันนี้ก็มีอยู่ต้นนี้นะครับ แต่ว่าออกออกออกดอกแล้วนะครับ เตรียมได้รับผลผลิตนะครับ และนอกจากนั้นนะครับเขาก็มีอีกต้นหนึ่งต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เตรียมรับผลผลิตเหมือนกันตรงนี้นะครับ เพราะว่าเขาปลูกแต่ละต้นได้ต้นอ้วนๆนะครับ ก็ดูแลได้ดีนะครับ ดูแลได้ดีคนปลูกก็ใจเย็นมือเย็นนะครับ ผมปลูกไม่ค่อยรอดเลย <laughs> ไม่ดูแลด้วยเลยนะ อันนี้ก็ดูแลดีนะครับ ก็เลยสวยงามนะครับ อันนี้ก็รอกินมะม่วงเอ้ยรอกินฝรั่งพันธุ์กิมจู หรือว่าพันธุ์เอ่อพันธุ์ไส้แดงนะแม่เนาะอ่าก็เร็วๆนี้นะครับ เพราะว่าเขาเริ่มส่งสัญญาณออกผลผลิตแล้วครับ